สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มี เทคนิคมาบอกนะครับ เทคนิค ฝรั่ง จะเข้าหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวเมษา เนี่ย ผมผมว่าเมษาเนี่ยจะร้อนมาก ก็ ที่สวนผมก็ ประสบปัญหานะครับ ก็คือ ฝรั่งรดน้ำแล้วมันไม่ลงครับ มันไหลออก ต้นไม่ได้กินน้ำครับ ก็สภาพก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ลูกผลชุดนี้ก็ไม่ไม่น่าจะได้ได้ไว้นะครับ เพราะว่า ขั้วเขาเล็กมาก ก็คือ น้ำไม่ถึงครับ อาการก็ ใบนะครับเขาจะกรอบนะครับ แห้ง แล้วก็ต้นเขาจะ เนี่ยครับ มันจะค้ำๆหน่อย เปลือกนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมก็กำลังแก้ปัญหาอยู่เนาะ ก็ผมแก้ปัญหาโดย พรวนดินครับ พรวนดินรอบโคนนะ เนี่ย อย่างต้นเนี่ยครับ ผมก็ไล่พรวนแล้วก็ เดี๋ยวมาทำเป็นหลุม เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำกักน้ำไว้ตรงกลางเนี่ยครับ ต้นนี้ทำไปเมื่อวานนะ ก็แล้วเราก็รดน้ำ เวลารดก็ จะรด บริเวณกลางโคนเนี่ยครับ เดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวอะไรค่อยมาไล่ถอนนะครับ ก็ คือจะให้ รดปุ๊บรดให้ท่วมแล้วก็ให้เขา เข้ามาเก็บความชื้นที่รอบเนี่ยครับ รอบที่เรา พูนไว้เนี่ยครับ เดี๋ยว พามาดูต้นที่ทำไปก่อนหน้านะ อย่างต้นเนี่ยครับ ตอนแรกก็เป็นสภาพนั้นนะครับ ตอนนี้ก็พอทำไปปุ๊บยอดออก แตกยอดออกดอกเลยครับเนี่ย พอเขาได้กินน้ำนะครับ สังเกตยังไง เพื่อนๆดูดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้อเนี่ยช่วงที่เขาขาดน้ำข้อเขาจะถี่มากเลยครับ เนี่ยครับ แต่พอเขามีสารอาหารนะ พอได้กินน้ำนะ เขากินอาหารพร้อมกับน้ำนะครับ พร้อมความชื้น ยอดก็จะยาวครับเนี่ย ลองสังเกตดูครับ ไอ้ข้อเนี่ยครับ ข้อจะยาว ยาวขึ้น ก็คือมันมันขาดครับ ขาด น้ำนะ ไม่มี ไม่มีตัวที่ จะนำพาสารอาหารเข้าสู่ต้นเขานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ถ้าถ้าพอเขาได้รับสารอาหารปุ๊บจาก จากไอ เปลือกเปลือกเขาเนี่ยครับ จากดำๆปุ๊บเขาก็จะแตกออกนะเขาก็จะลอกคราบนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะลอกเป็นสีแบบฝรั่งต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอเขาลอกมาอย่างเงี้ยเป็นผิวเขียวอ่อนๆปุ๊บถ้าเกิดเขาขาดน้ำปุ๊บเขาจะดำเลยครับเดี๋ยว พามาดูต้นนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะขาดน้ำหมดเลยเพราะว่ารดน้ำเขาจะชื้นแค่ตรง หน้าดินนะครับพอ พอผ่าน วันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาละ จะแห้งเลยดินที่สวนมันมันลดไม่ลงครับมันดินมัน เนี่ยครับมันดินดินไม่ดี แต่ว่าเราก็ช่วยนะครับปลูกได้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆสุขภาพไม่ดีฝรั่ง แต่อันนี้เขาต้นใหญ่หลายปีแล้วนะครับ เนี่ยได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างเขาก็ ออก อย่างต้นพวกเนี้ยครับเขาก็มีปัญหารากปมมาก่อนนะครับ ผมก็ พยายามรักษาเขาไว้ครับต้นเขาใหญ่ เสียดายนะ ถามว่าเป็นทุกต้นเป็นนะครับเป็นแทบทุกต้น มันปลูกลงลงดินมันหนีไม่พ้นครับบางทีจังหวะเขาขาดน้ำเขา เหมือนดินเขาแข็งแล้วรากเขา เลยเป็นหรือเป็นเพราะไส้เดือนฝอย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อย่างต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ก็แตกยอดแล้วครับแต่ผมก็ยัง ไม่ค่อยไม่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 ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเนี่ย อาจจะต้องมีการมาคัดนะ กิ่งเขาเล็กเนี่ยครับถ้าไว้ลูกลูกก็เล็ก อย่างเงี้ย อันนี้ใหญ่หน่อยอาการเริ่มดีครับ มีปัญหาที่รากนะครับ ถ้าดินเพื่อนๆดีส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ต้นนี้ก็ฟื้นแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคนะต้นนี้ กิ่งใหญ่อยู่ กิ่งเทียบจากขนาดกิ่งเมนแล้วครับก็โอเคอยู่ ฝรั่ง ช่วงนี้ก็กำลังตอนนะครับกิ่งเล็กผมก็ตอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็โต คือตอนปลูกเองครับแต่ถ้าตอนขายก็คงไม่ได้นะครับ มันเล็กไป ไม่กล้าขายครับถ้าอย่างเงี้ย ก็ฟื้นครับฟื้นขึ้นเยอะ อ่าเดี๋ยวดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็รากมีปัญหานะ เป็นรากปมเนี่ยถอนมาก็ต้องเป็นอยู่แล้วครับถ้าสภาพเนี้ย รุ่นเดียวกันนุ่น เขาโตหมดละ ก็ลองทำดูครับ ถ้าเกิด ไม่หายจริงๆก็ผมก็เปลี่ยนต้นนะครับ เปลี่ยนต้นใหม่ ก็ปลูกวนอย่างอย่างเงี้ยไปครับ ถ้าเขาเป็นมีปัญหาปลูกร้อยต้นอาจจะเป็นสัก สามต้นสี่ต้นครับ มันเป็นปกตินะครับ ปลูกฝรั่ง อย่างพวกเนี้ย รุ่นเดียวกันต้นนู้นไม่ไปไหนเลย อ่าแวะแวะดูต้นนี้ครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็เจอปัญหาไปนะครับ จริงๆเขาเป็นต้นคู่ขึ้นมาแต่ว่า เนี่ยครับเพื่อนๆ ที่เป็นรูตรงเนี้ย เจอหนอนเจาะนะครับ ตายไปต้นหนึ่ง ไอ้กิ่งหนึ่งที่คู่กันนะครับ พาชมครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนะ ก็ต้นเก่าเขาเนี่ย ราก เนี่ยครับเพื่อนๆรากปมเขาหากินไม่ได้ครับ เขาก็เลยไม่ไปไหน ถามว่าฟื้นไหมก็มีโอกาสฟื้นนะครับ เนี่ย เขาก็ แต่ถ้าอย่างเงี้ย จะ ลำบากนะครับ เป็น เยอะเลย ก็ขุดออกนะครับ เดี๋ยวเอาไปเผา แต่ว่าผมปลูกผมก็ปลูกไปเลยนะ ไม่ไม่ค่อยได้ซีเรียสหรอก ถ้าต้นไหนเขาไม่เป็นมันก็ไม่เป็น มันโตได้ อย่างต้นนี้ก็เคยเป็น เป็นหนักนะครับต้นนี้ แต่ก็กลับมาได้นะครับ ก็ ออกดอกออกผลเนาะ แล้ว ตอนนี้ที่สวนก็ทำอินทรีย์นะครับ ทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือใช้แต่ น้ำหมักนะครับ มามาละลด ช่วงนี้มันร้อนก็ผมก็ยังไม่ได้ลดนะครับ ปล่อยไป ลดน้ำอย่างเดียวก่อน รสชาติฝรั่งก็ ใช้ได้อยู่ เมื่อเช้าก็เก็บไปลองชิมก็โอเคนะครับ เนี่ยครับชม ก็ปลูกแซมไปเรื่อยครับ คลิป วิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มีสาระ อะไรดีๆก็จะมา แนะนำครับ สวัสดีครับ